วันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับเทคนิคการดูนะครับว่าจุดไหนนะครับมันจะขึ้นหรือว่าจุดไหนมันจะลงนะฮะห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง AP Techlife ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆข่าวสารดีๆ จากทางช่องนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ สามารถที่จะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่สมัครโบรกนะครับ 8xtrade นะครับ เพื่อที่จะรับบัญชี demo นะครับ 10,000 เหรียญเพื่อทำการฝึกฝนทำการเทรดได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีให้กรอกแบบนี้นะฮะ ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็อีเมล password ได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊ก I confirm นะครับ เรียบร้อย กดเปิดบัญชีนะครับ เสร็จเรียบร้อยเลยครับ ถ้าเป็นมือถือนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ว่ากรอกเหมือนกันนะฮะ สมัครผ่านเว็บไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปโหลดแอปอีกทีนะฮะ สำหรับบัญชีใหม่นะครับที่สมัครมาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เราจะได้บัญชีนะครับเงิน demo มา 10,000 เหรียญนะครับ เพื่อมาทำการฝึกฝนเทรดนะฮะ อันดับแรกนะครับ กราฟเป็นแบบนี้นะครับ เราจะต้องทำการตั้งค่ากราฟใหม่นะครับ โดยมาที่ตรงนี้นะครับ กดที่กราฟแท่งเทียนครับ ลำดับต่อมานะครับ เราต้องปรับแท่งเทียนเป็น 1 นาทีแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วข้างล่างนะครับ ติ๊กอันนี้ออกนะครับ ปรับอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็เลือก 1 นาทีนะครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิดีโอย้อนหลังนะครับ ที่ผมได้ทำการเทรดเอาไว้นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนะครับว่านะฮะมันเข้าออเดอร์นี้เพราะอะไรยังไงนะครับไปเราไปดูวิดีโอกันเลยดีกว่าครับ
Things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you.
เอาละครับ เราดูคลิปกันเรียบร้อยนะครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าไม้เนี่ยทำไมมันถึง win รู้ไหมฮะ อันดับแรกนะครับที่ผมเข้าออเดอร์เนี่ยนะครับ ผมใช้เส้น SMA 5 ใช่ไหมฮะ ตามที่แจ้งไว้ตั้งแต่แรกเนาะ ลองดูสิครับ กราฟมันมีแนวรับอยู่แถวนี้นะ เห็นไหมฮะ แนวรับอยู่แถวนี้นะครับ นะครับ มันก็จะเป็นจุดที่เราสามารถดูได้นะครับว่านะครับ มันจะสามารถเด้งตรงนี้ได้นะฮะใช่ไหม แล้วยิ่งตอนนี้นะครับ SMA เนี่ยครับมันเริ่มโค้งขึ้นนะครับ เริ่มโค้งขึ้นนะครับ มันบ่งบอกว่ามันจะเป็นเทรนที่จะขึ้นนะครับ และตรงนี้นะครับมันเกิดนะครับ price action นะครับกลืนกินเห็นไหมนะครับ สีแดงแท่งแค่นี้นะครับ สีเขียวนะครับทะลุขึ้นไปปิดขึ้นไปข้างบนได้นะครับกลืนกินแท่งแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ และแท่งนี้เรายังไม่เข้านะ เราก็จะมากดแท่งนี้นะครับ แท่งนี้ก็มีขึ้นเขียวครับ แต่ว่า พอดีเราก็รอมันย่อนะตามตอนแรกที่เรากดเลยนะครับเรารอย่อเพื่อที่จะให้มันได้ราคาที่ดีนั่นเองนะครับพอมันราคาดีเราก็ค่อยกดนะฮะกดที่แนวใกล้ๆกับเส้น SMA 5 นั่นเองนะครับเราจะไม่รีบกดนะถ้าเรากดเร็วเนี่ยเราอาจจะต้องทบอีกไม้หนึ่งนะครับตามหลักสูตรของเราเนี่ยคือทบ3ไม้นะครับแต่อันเนี้ยนะครับเราไม้แรกเราก็วินเลยนะครับเพราะว่าเรารอราคาดีนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าราคามันไม่ดีเราก็ยังไม่ต้องรีบกดก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นไม้แรกเนี่ยวินกันไปสวยๆเลยนะครับข้อ1นะครับข้อ1 เกิด price action นะครับเตรียมกดนะครับรอให้มันปิด price action สวยๆก่อนข้อ2นะครับ SMA 5 นะครับเกิดการโค้งขึ้นแบบนี้นะฮะเราก็สามารถกดขึ้นได้นะครับเรากดตามเทรนด์นะฮะคือมันทะลุเส้น SMA 5 ขึ้นไปแล้วนะครับอยู่เหนือเส้น SMA 5 นะครับเราก็เลยจะกดขึ้นนั่นเองนะครับและยิ่งตรงนี้นะครับมีแนวรับตรงนี้นะฮะทำให้นะครับตัวกราฟเนี่ยมันไม่สามารถลงมาทะลุได้มันต้องเด้งขึ้นแน่นอนนะครับเราก็เลยกดขึ้นนั่นเองอันนี้คือเหตุผลในการเข้าออเดอร์แรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ถัดไปดีกว่าครับ จังหวะไม้แรกเนี่ยนะครับสวยมากเลยนะครับแต่ว่าผมกดไม่ทันนะตอนนี้ตรงนี้มีแนวรับเพียบเลยนะครับตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะกดได้นะฮะเนี่ย confirm แท่งนี้นะแท่งนี้ก็กด follow ขึ้นไปได้เลยตามเทรนเลยนะฮะแต่ตอนนี้ผมกดไม่ทันนะผมก็เลยรอดูว่ามันมีจังหวะย่อลงมาอีกหรือเปล่าเพราะแนวรับตรงนี้ก็เยอะพอสมควรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ก่อนนะครับ
To know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only.
สำหรับออเดอร์นี้นะครับสวยๆเลยเห็นไหมฮะตอนแรกเนี่ยแท่งนี้ตามที่ผมบอกเลยนะครับแท่งนี้กดไม่ทันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รอจังหวะได้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับแนวรับเพียบเลยเห็นไหมฮะแนวรับผมตีไว้อะไรเงี้ยตรงนี้เป๊ะๆเลยนะฮะแล้วนะครับไอตัวเนี้ยมันก็ยังอยู่บนเส้น SMA 5 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะกดขึ้นได้นะครับจังหวะที่แนวต้านมันยังไม่ถึงนะเพราะนั้นมันยังมีจังหวะที่ย่อลงแล้วก็ขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยกดรอราคากดตรงแนวรับตรงนี้เลยนะแล้วมันก็ลงมาจริงๆนะกดขึ้นปุ๊บนะฮะเวลาผมดูเวลาแล้วว่ามันยังไม่ครบกำหนดที่จะเปลี่ยนแท่งใหม่นะเพราะฉะนั้นยังกดทันนะผมก็เลยกดเข้าไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแป๊บเดียวนะก็วินเลยนะครับตามสูตรเป๊ะๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่3กันเลยดีกว่านะครับ
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets
เราเดินทางมาถึงคู่ที่3แล้วนะครับ คู่ที่3นี่ก็ win ด้วยการลงไม้เดียวเช่นเดียวกันนะฮะเรามาดูดีกว่านะครับว่าผมเข้าออเดอร์นี้เพราะอะไรนะครับ คล้ายๆกับคู่ 1 คู่ 2 เลยเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับมีแนวรับนะฮะแนวรับยาวเลยนะครับ แล้วมันก็มาชนแนวรับนะครับ ไม่ยอมทะลุสักทีนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ตีแนวไว้แล้วนะ เนื้อเทียนนะครับ เนื้อเทียนแล้วก็ตัวไส้เทียนนะเนี่ยยาวมาถึงตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลามันลงมายึกแถวนี้นะครับแถวนี้นะครับ เราสามารถสังเกตได้นะว่าตัวไหนจะมีเขาเรียกว่า reject นะครับ rejection ดันลงมาแล้วก็ดันขึ้นไปนะครับเนี่ยผมตีไว้เนี่ยเป็นพื้นที่ของแนวรับนะครับ ตรงนี้นะครับมันเกิดการเป็นไส้ยังมานะฮะแล้วมันก็เด้งขึ้นมาเนื้อเทียนปิดอยู่ข้างนอกนะครับ บริเวณแนวรับนะครับทำให้ทราบได้เลยนะครับว่ามันจะมีแรงซื้อขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็เลยกดขึ้นไปเลยตอนที่มัน reject ขึ้นไป ผมก็เลยกดทันทีนะเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยดันขึ้นไปเกิดอีกแท่งหนึ่งแล้วมันก็บินข้างบนนะฮะเพราะว่าตรงนี้นะครับไปปิดเหนือเส้น SMA 5 ด้วยนะครับทำให้นะครับมีความมั่นใจเลยทีเดียวนะครับว่ามีทั้ง reject นะครับแล้วก็ปิดอยู่เหนือนะฮะแน่นอนนะครับมันมีโอกาสดันขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ผ่านแนวรับตรงนี้ด้วยนะเรียบร้อยครับคราวนี้ก็เลย win เลยนะฮะอันนี้นะครับเป็นวิธีการนะครับเข้าที่ผมแนะนำนะครับ ตรงนี้สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ต้องดูเทรนนะครับว่าเราจะเทรดตามเทรนไม่เทรดสวนเทรนนะครับแล้วก็มันทะลุเส้น SMA หรือเปล่านะแล้วก็ดู price action ด้วยนะครับแล้วก็ดูแนวรับแนวต้านประกอบเนี่ยดีมากๆเลยนะครับลองปรับใช้ดูนะครับไม่ยากแน่นอนครับสามไม้นี่ผมก็โชว์ให้ดูเห็นๆเลยนะครับว่าสามารถทำได้นะครับเริ่มจากทุนน้อยๆก่อนก็ได้นะครับสังเกตให้ดีนะครับว่าแท่งเทียนเป็นยังไงนะครับแล้วก็ลองศึกษาดูนะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะ สุดท้ายนะครับฝากไว้นะฮะใครอยากศึกษาใครอยากเรียนนะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับที่ QR Code กลางหน้าจอนี้นะครับเรามีกลุ่มสอนนะฮะสอนฟรีนะครับแล้วก็สามารถใช้สัญญาณตัว sigzy 1 นาทีได้ด้วย ใครที่ไม่อยากจะมานั่งดูแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะดูสัญญาณได้ด้วยนะครับสัญญาณ 1 นาทีนะฮะสามารถใช้ฟรีได้นะครับก็คือคุณก็เข้ามาทักนะครับแอดมินนะครับเพื่อที่จะขอใช้สัญญาณแอดมินก็จะแจ้งสิทธิ์นะครับว่านะครับคุณจะต้องปฏิบัติตัวยังไงนะฮะก็คือ อันดับแรกนะครับคุณต้องสมัครโบรกก่อนนะครับเพราะว่าโบรก 8x นะครับเป็นผู้ให้สัญญาณนะครับตัว Sigzy นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากใช้สัญญาณอยากจะเข้ามาในระบบนะครับที่มีการเรียนการสอนทั้งอาทิตย์นะครับคุณสามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะครับมีโค้ชเป็น40คนนะครับในการสอนให้เรียนรู้นะครับแล้วก็เทรดทำกำไรพร้อมกับโค้ชได้เลยนะครับคุณก็เข้ามาได้เลยนะ ทักแอดมินเข้ามานะครับอันดับหนึ่งนะครับสมัครโบรก 8x เสร็จนะครับตรวจสอบ ID เรียบร้อยนะครับแล้วก็เมื่อผ่านเรียบร้อยก็ทำการฝากเงินนะครับ 1,500 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวเงิน 1,500 บาทเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาไปจ่ายค่าสัญญาณหรืออะไรนะฝากเข้าไปในบัญชีคุณนั่นแหละฮะแล้วคุณก็สามารถที่จะเอาไปเทรดได้ด้วยนะครับหรือคุณดูแล้วไม่ชอบใจคุณจะถอนออกก็ได้ครับไม่มีใครว่าอะไรนะฮะแต่คุณก็จะพลาดโอกาสที่จะทำกำไรพร้อมกับเรานั่นเองนะครับฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับคนที่นะครับสนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะที่ QR Code กลางหน้าจอนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีเทคนิคดีๆอีกคลิปดีๆอีกเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
I never really know what's going on. And